สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แนะนำเป็นรถยนต์แท็กซี่ปลดป้ายกันนะคะสำหรับคันนี้ราคาเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะทุกคน TOYOTA ALTIS ตัว J นะคะ รถยนต์ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ เป็นเครื่องดูโอด้วยนะคะ หนึ่งพันหกร้อย cc ค่ะ รถเกียร์ธรรมดานะคะ น้ำมันล้วนค่ะ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เป็นสดนะคะ ดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะคะ สนใจติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เครื่องดูโอนะคะทุกคน เป็นแท็กซี่ปลดป้ายมาก่อนนะคะ แต่เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ เจ้าของเก็บงานมาแล้วนะคะ สีก็ทำแล้วนะคะทุกคน คอนโซลหน้าสวยๆนะคะ เกียร์เข้าง่ายๆเข้าชิดๆนะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะ ไปทดลองขับกันก่อนก็ได้นะคะ ดูรถได้ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ เบอร์โทรติดต่อของเจ้าของนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ